สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่ผมในวันนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับผมน้องเซลีนนะครับผมหรือ blacksmith สาวธาตุลมกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น monster ตัวนึงที่ผมมองว่า 1 เล่นง่าย 2 ก็คือเป็นตัวที่สามารถเล่นกับหลากหลาย combo ได้มากเยอะมากๆถ้าเทียบกับธาตุน้ำแล้ว <laughs> ธาตุน้ำมันมีความเขาเรียกว่าความเฉพาะกับการเล่นมากมากกว่าจริงๆมันเก่งนะไม่ใช่ว่าธาตุน้ำไม่เก่งนะแต่มีความ unique ของตัว skill กับการเข้ากับทีมธีมของทีมเนี้ยผมรู้สึกว่าธาตุน้ำมันเล่นยากส่วนธาตุลมเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงแล้วก็ถือว่าดีพอสมควรเล่นง่ายการ build rune การทำ rune ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับผู้เล่นหลายๆคนนะครับการ build rune การเล่นแนวทางการเล่นบวกกับการจัดทีมไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับผมน้องก็เป็น monster สายสนับสนุนเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ผมใส่เป็น rune ฮึดแล้วก็ rune วิวนั่นเองครับตัวนี้ผมจะเอาไปโดดเด่นทาง Sig War แล้วก็ Guild War ซะมากกว่านะครับจริงๆตัวนี้เล่น RTA ได้นะ RTA Arena ได้นะครับแต่ว่าการ build rune จะเป็นอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill ของน้องกันบ้างนะครับ skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยจะมีโอกาสนะครับผม skill 1นะมีโอกาสทำให้ศัตรู stun เองนะครับผมแล้วก็ skill ที่2นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม buff ดาบเพิ่มพลังป้องกันให้กับพรรคพวกทุกตัวนะครับ2 turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะสร้างความเสียหาย2 turn นะครับให้กับพรรคพวกทุกตัวหากกรณีที่เอฟเฟกต์ ยอดเยี่ยมผมเรียกว่าเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมนะฮะเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมทำงานนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมไม่ทำงานเนี่ยไอ้ buff โล่เนี่ยมันจะไม่ออกครับทุกคนก็คือเหมือนกับประมาณว่าถ้าเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมไม่ทำงานก็จะมีแค่ buff เกราะแล้วก็ buff ดาบนั่นเองที่ออกมาแต่ถ้าสมมติว่ามีเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมออกมาปั๊บเนี่ยจะมี buff โล่ขึ้นมาด้วยนะครับและโล่นั้นเนี่ยมันจะหนาตามเลเวลของเราเองนั่นเองครับยิ่งเลเวลเราเยอะโล่ก็จะแข็งถึกทนนั่นเองนะครับผมส่วน skill passive นี่ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับผมหากพรรคพวกที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมทำการโจมตีศัตรูจะมีโอกาส 50% นะครับที่จะลดเกราะเป้าหมาย1 turn เอฟเฟกต์ในที่นี้ก็คือรวมถึง buff วิวด้วยนะครับสมมติว่าเราใส่วิว1 turn มันก็ใช้มันก็ได้มันก็นับนะเพราะผมลองแล้วมันก็นับเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ เมื่อพรรคพวกที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังป้องกันถูกโจมตีจะมีโอกาส 50% ที่จะหักดาบศัตรูเป็นเวลา1 turn เอฟเฟกต์ลดพลังโจมตีเนี่ยไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์ดาบอย่างเดียวนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ดาบนะฮะ เดี๋ยวเราลอง test ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวของ lead เนี่ยก็เป็น lead def ธาตุลมนะครับ 40% ตัวนี้ผมเอาไปเล่นซิกวอลกิววอลนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้างผมจะต้องรีบเล่นนิดนึงนะครับเพราะว่าใกล้จะ6 โมงแล้ว <laughs> รีบเราต้องรีบหน่อยนะครับผมเราต้องหาบ้านที่มันสามารถเข้าบ้านแบบคอนแฟงได้ ธาตุนี้มันน่าจะลำบากอยู่นะ อ่ะบ้านนี้น่าจะได้แต่ว่าต้องเอาธาตุน้ำไปรอตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขอใช้ค้อนแล้วกันนะ ค้อนทุบนะครับขอหนักๆนะครับแบบหนักๆ feel หนักๆเพราะว่าเราใช้แวมมันมีหน้าที่คือลบ buff ได้อยู่แล้วแวมมันลบ buff ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราค้อนไปดีกว่านะครับผม เราค้อนผมอยู่ใส่อะไรที่นี่โอเค น่าจะพอไหวอยู่นะครับแล้วก็ส่วนบ้านล่างเนี่ยเป็น Beast Rider หมดเลยเนาะแล้วเราก็เอาวาอย่างนี้ไป DK ไปนะครับผม น้อง DK แล้วก็โทเทมนะครับผม โทเทมผมใส่ rune ปะวะกลัวไม่ได้ใส่เนี่ยว่าแล้ววะ <laughs> โทเทมไม่ใส่ rune ฮัลโหลเพื่อนมันเป็นตัวที่เก่งมากทุก WAN KUNG แพนด้าก็ได้นะแพนด้าก็ได้นะครับแต่แพนด้าไม่ work นะครับ ขอเป็นธาตุน้ำเอาเป็นลู่ดีกว่าลู่น่าจะ work กว่า ตัวนี้ดีกว่าวูฟดีกว่าวูฟมันเร่ง speed ให้กับทีมเราได้ด้วยเรามี DK คุมเกตอยู่แล้วไงน่าจะ work กว่านะครับผม โอเค ปึ๊บ ให้แวมมันตีตำแหน่งของไอ้ธาตุให้มันตีตำแหน่งของไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันตีตำแหน่งของ เงือกแสงไปนะครับผม buff มาครับ buff ดาบ buff เกาะ buff ครับเกรดขึ้นมาเห็นไหมพอติดเกรดปั๊บมันจะติดในเรื่องของเอฟเฟกต์โล่ทันทีนะครับผมอันนี้เราทุบเลยครับผมเท่าไหร่เอ่ยปึ้งครับ 61,000นะครับผม แรงมากเห็นไหมพอสมมติว่าเมื่อกี้เห็นลิงไหมถ้าใครสังเกตทันนะครับผมเมื่อกี้ลิงมันตีปั๊บมันติดเกาะมันติดหักดาบด้วยนะครับผมโอเค ไปเพื่อนต่อ ได้เพื่อนได้ ซึบ แวมนี้น่ารำคาญเหมือนกันนะจริงๆอีแวมนี้น่ารำคาญมากนะ บากก็ให้โอ้หมื่นกว่าเห็นไหมปั๊บตีตัวนี้ปั๊บติดหักดาบเลยถ้าสมมติว่าในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามกระทืบเราเนี่ยบอกเลยว่า หน้าสั่นอะเห็นไหม ตี ปักเฮ้ยใจเย็นเพื่อน นายก็หือรือเกินไปปะนายก็กระหือรือเกินไปปะฮะ ถอน buff กูเฉยเลย แล้วไงครับผมแล้วไงใครแคร์ตัวนี้จริงๆมันเหมาะกับพวกที่มี buff ฟ้านะผมค่อนข้างชอบมาก ฟาดไป แต่ skill ค่อนข้าง cooldown นานหน่อยนะถ้า skill ไม่เต็มเนี่ยจริงๆฟาดโอ้ stun ด้วยสุดยอด สุดยอดไปเลยลูกพี่ แล้วก็ skill 2มา ปึ้งครับผมมีเห็นไหมถ้ามันไม่ติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมเนี่ยมันจะไม่มีโล่โผล่ขึ้นมานะครับผมโอเค โอ้โห รอตั้งนานแม่งไม่ติด def ไม่ติดอันนี้โคตรจะบ้าบอนะครับผม ผมยังชอบ skill เห็นไหมเมื่อกี้ติดเกราะแตกแล้วนะครับเงื่อนไขการติดเกราะแตกก็คือเราต้องมี buff ฟ้าถ้าไม่มี buff ฟ้าจะไม่ติดเกราะแตกนะครับผมนี้บอกก่อนนะครับผม โอเคถือว่าใช้ได้นะครับผมก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะเล่นกับแพนด้าธาตุน้ำได้ค่อนข้างธาตุลมได้ดีมากนะครับผม เฮ้ย3รอบดีเคจนตกเสือคิดดูดิโคตรสุดอะ โอ้โห นายมาของจริงว่ะเพื่อน โอ้ยแรงไปเพื่อนฮัลโหล โอเค โอ้โห DK ยังดีนะ 4-5 ครั้งแล้วมั้งดีมัน EX อ่ะ โอ้โห ถ้าเป็นผมผมหัวร้อนอ่ะจังหวะนี้จริงๆโอ้โห ทุกรอบอ่ะเอาจริงๆนาย X ได้สุดจริงว่ะเพื่อนเฮ้ย ของเขาดีจริงครับ DK เนี่ย ตีทีไรแม่ง X ตลอดแม่งบ้าเกินเพื่อนฮัลโหล นายจะเถื่อนกันไปไม่ได้นะ ไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยครับ ตามคาดก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับผม โอเค ก็ธีมหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์เดี๋ยวเราไปเล่นกับธาตุม้าด้วยนะครับผม อ่ะตัวนี้ แล้วก็ ไปเล่นกับแพนด้าพูดผิดม้าอะไรล่ะฮัลโหล ตัวนี้นะครับผมน่าจะพอได้อยู่นะครับผมแล้วก็ lead เนี่ยถือว่า lead เยอะมากนะ 40% นะครับผมสมมติอันนี้ผมยกเคสแล้วกันนะผมเอาเป็น lead ของตัว แพนด้านะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ผมขอหา ที่มันตีด้วย def ก่อนแป๊บหนึ่ง ใครดีอะ ค้อนดีกว่าเอาเป็นค้อนดีกว่านะค้อนน่าจะ top form top form ที่สุดแล้วนะครับค้อนเนี่ยผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับในหมวด def เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โอเคส่วนบ้านบนเนี่ยผมขอใช้เป็นตัวของ ทีมคลีปนะครับผม เห็นแบบเป่าให้ตายไปเลยนะฮะโอเค ชึบถ้าเกาะไม่แตกนี่บันเทิงเลยนะจริงๆบับดีนะเกาะแตกอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ารีติดไหมขอให้รีฟินิกซ์ติดผมโอเค โอเครีติดหมดนะครับสุดยอดสุดยอด บึบก็ให้อย่ากันกี้ผมขอแค่นั้น โอเคแพนด้าเกาะแตกก่อน แตกเถอะเพื่อนเกาะแตกเถอะใช่ละ บัฟมา ขอติด ยอดเยี่ยมขอติดยอดเยี่ยมโอเคครับผมมาดูนะว่าจะทุบลิงเอ้ยผมว่าลิงไม่ป่วนเท่ากับวูฟว่ะวูฟป่วนกว่า 60,000 นะครับถือว่าทุบแรงมากคือเราต้องพูดอย่างนี้ก่อน อันนี้ผม สำหรับใครที่ยังไม่มีสำหรับใครที่ไม่ทราบนะอันนี้ผมบอกคนที่ไม่ทราบนะคือ1ครับผม ถ้าเรามี buff เกาะเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมันก็แรงแหละแต่ว่ามันจะไม่แรงเท่ากับการมี buff ดาบมาบวกด้วยทุกครั้งเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับถ้าตำแหน่งของอีตัวค้อนเนี่ยนะหรือพวกที่มันทำ damage จาก def เนี่ยแล้วมันมี buff ดาบเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงมากแต่มันก็แรงจนถึงขั้นแบบประมาณว่า damage มันจะฟูขึ้นมาสักประมาณ 10-20% ผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะอยู่ rate ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมอีลิงมึงก็ตี stun กูจังเลยเนี่ยฮะ เกตหน่อยเอ้ยไม่เกตเว้ย ติด buff ฟ้านี่คือทุกอย่างสบายแล้วจริงๆแต่ไม่นายไม่กี่ติดเกาะแตกด้วยเฮ้ย แป๊บ ผมรู้สึกผมหมั่นไส้ตัวนี้มากเลย โอเค อย่าหาอุ้ย เย็นเพื่อนเย็นฮัลโหลเย็นก่อน อุ้ยมานี่ดิ มัน เงือกเอ้ยเงือกกูหมั่นไส้มึงมากเลยเพื่อนอีลิงมันทำไมมันตีแล้วมันตาตัดนั้นรัวๆจังวะ ดูดิโอ้โหแบบผมหมั่นไส้มันมากนะตรงๆอ่ะมานี่มานี่เอาตีมึงก่อนเนี่ยมา หมั่นไส้กันโอ้โห stun อีกแล้วโอ้โห ลิง ลิง skill ถึงมึง max คูณ100ป่ะเนี่ยมึงตี stun ทุกตัวไม่ได้เพื่อนฮัลโหล ยอมแพ้ให้ก็ได้อะ คือมันตี stun ทุกตัวคุณคิดสภาพดูแล้วกันอะถ้าเป็นคุณคุณหัวร้อนไหมอะคือแม่งโอกาส stun แม่งมีไม่เยอะเว้ยแต่มึง stun กูได้ยอมใจจริงโอเค เดี๋ยวเราเข้าบ้านแบบเอ้ยบ้านนี้ easy อยู่นะเอาเรียบร้อยไปคุยกับร่างม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมน้องเราตายไปแล้วนี่หว่าลืมไปเลยแต่ตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันเหมาะกับทีมเล่นแบบพวก def มากกว่านะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะฮะ เอาเป็นไม่ขอเล่นลีดฟ้าได้ไหมรู้สึกแบบลำบากมากยากเข็ญมากเลย โอเค อ่ะสมมตินะสมมติ แล้วทีเนี้ยเราจะเอาพวกทะลุ def ไปนะครับผมพวกตีที่เกี่ยวกับ def เนี่ยเอาไปหมดเลยนะฮะ ก็จะมีของแพนด้านะครับผมแล้วก็ค้อนนะครับแล้วก็แฟงนะครับผม แฟงไฟนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเอาตัวหนึ่งที่เดี๋ยวตั้งตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบธาตุขอเป็นธาตุลมได้ไหม หรือเป็นธาตุไฟก็ได้ เป็นธาตุไฟเด็ดๆดวงๆแป๊บหนึ่งนะ ขอเป็นคิเมล่าดีไหมคิเมล่าก็เร็วไป เอาเป็นแวมช้าแล้วกันนะเป็นแวมช้าแล้วกันอ่ะน่าจะ work กว่า โอเคแล้วก็เราจะเป็นพวกโจมตีด้วย def นะครับผม แต่ว่า def เนี่ยมันเป็น def เฉพาะธาตุนะธาตุลมเท่านั้นนะครับผมนี่ก็จะมี3หมวดด้วยกันนะครับก็จะมีแพนด้านะครับผมแล้วก็ค้อนธาตุลมเนี่ยที่ผมเนี่ยจะได้ใช้เยอะมากๆใน Sig War แล้วก็ Guild War พอสมควรนะฮะโอเค เฮ้ย <sighs> กูว่าแล้วกูฟินิกกูเอาอีฟีดมาผิดจริงๆว่ะ ทุบโอเค เกลียดมันมากเลยนะอีฟีดจริงๆมันชอบเอ็กแบบ ลืมหูลืมตาตีแรงนะดูนะครับผมแพนด้าจอดเลยวันเดียวปั้งครับผม แรงชิบ โอเคแพนด้าตี ตัวของอีฟีเนี่ยแรงมากนะครับผมพอมี buff ดาบเนี่ยตีเข้า 8,000 เลยนะแรงมี buff ดาบ buff เกราะเนี่ย 8,000 นะครับผมทำไปเล่นไปแรงมากนะผมตีปกติถ้าไม่มี buff ดาบแล้วก็ buff เกราะจะอยู่ที่ rate 4,000 แต่ถ้าสมมติว่า buff ดาบ buff เกราะมาพร้อมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 8,000 7-8,000 ได้เลยนะครับถือว่าแรงมากนะครับผม เรียบร้อยไปคุยกับลากมองเดี๋ยวเอาอีฟีดออกก่อนนะอีฟีดแบบรำคาญแม่งตีแต่กูชิบหายแพนด้าโดดมาครับอย่าเอ็กเถอะอีฟีดขอร้องแหละนายช่วยแบบยืนนิ่งๆเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ไหม ซาลาสู ขอนโอเค buff มาสวยงามทุบก่อน ค้อนทุบไปเลย ปึ้ง ไม่ตายเอ้ยแต่ติดเกราะแตกนะ ไม่ตายแต่ติดเกราะแตกนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ปึ้งปึ้งครับ เนี่ยติดเกราะแตกหมดเลยครับผม คือ มันดีตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นพวกแฟงนะ สมมติเคสเราเล่นแฟงเนาะ หรือพวก damage ที่มันทำจาก def นะครับผม คือถ้าเราแบบอย่างนารูโตะไฟอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นตระกูลแฟรงเกนสไตน์เงี้ย คุณคิดสภาพนะ skill หนึ่งมันตี3ครั้ง แล้วถ้าครั้งแรกมันติดเกราะแตกเลยอ่ะแล้วครั้งที่2คือ damage ครั้งที่2ครั้งที่3คือ damage pure ๆเลยอ่ะ ผมมองว่าไอ้ตัวนี้มันน่าเล่นนะ คือจริงๆอ่ะในภาพรวมของตัวน้องเองเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วนะครับจาก skill ที่ 3 ก็คือหากพรรคพวกที่มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของ buff ฟ้าอยู่บนหัวนะครับจะมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเกราะแตก1 turn นะครับผมและพรรคพวกที่มีเอฟเฟกต์ เพิ่มพลัง ถ้าสมมติว่าเพื่อนที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังถูกโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 50% ที่หักดาบศัตรูนะครับก็เหมือนกับประมาณว่าตัวนี้มันเหมาะกับการเล่นที่แบบเล่นพวกมี buff เยอะๆนะครับผมอย่างอาจจะมีลูลูไหมหรือจะเป็นพวกที่มันแจก buff ฟ้าไว้เยอะๆอย่างเงี้ยฟานพวกเนี้ยผมว่ามันเหมาะดีนะมันน่าจะเป็น support แบบกึ่งแบบกัน CC หรือแบบเล่นเป็น def แบบหรือพวก เกี่ยวกับแฟงธาตุลมเนี่ยเดี๋ยวอธิบายแฟงธาตุลมให้นะครับผม แฟงลม แฟงลมเนี่ยเหมือนกับ skill passive ของตัวน้องเองเนี่ยพลังเกราะเพิ่มขึ้น 25% สำหรับทุกเอฟเฟกต์นะครับเสริมพลังที่มีอยู่ความเร็วในการโจมตีของคุณจะเพิ่ม 25 ทุกเอฟเฟกต์ลดพลังที่คุณได้รับ feel ประมาณว่าแฟงลมเนี่ยคือถ้ายิ่ง buff ฟ้าเยอะก็ยิ่งแบบ เกราะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับผมภาพรวมตัวนี้จริงๆค่าคะแนนเต็ม 10 เนี่ยในความเล่นง่ายผมให้ 10 เลย ตรงกันข้ามกับธาตุน้ำนะธาตุน้ำเนี่ยความเล่นยากมันผมให้ 10 แต่ว่าตัวนี้เล่นง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือมีบทบาทมากใน Guild War Sig War พอสมควร มันเหมาะกับการเล่นทีม def นะครับประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมก็สำหรับใครที่มีตัวนี้ลองหยิบมาปั้นลองหยิบมาใช้ผมว่ามันก็ไม่เสียหายสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องทำเร็วๆหน่อยนะส่วนตัวผมใส่เป็น rune ฮึดแล้วก็ rune วิวนะจ๊ะ สำหรับใครที่แบบสนใจไป rune ตัวอื่นก็ลองทำดูได้นะครับแต่ส่วนตัวผมน่าจะเป็นเซตนี้แหละเพราะว่าผมเน้นแบบ one shot นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับ part นี้ไปแล้วนะครับผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย